ที่ไม่ต้องนำแก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองที่ติดตัวเขาไปได้
ไปขึ้นเร็ว
ยัง เอาไปได้แต่
ไป เดินขึ้นไปเลย
เส้นทางนี้ที่เธอตัดสินใจเดินก้าวมา
เราจะไปไหนนู่นสุดเลยลูก
อาจไม่สวยงามดังสายตาที่ใครมองเห็น
กลัวอะไรล่ะ
อาจไม่รู้รักเหมือนที่ใคร
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อยากจะให้เป็น
ช้า
แต่เธอเห็นถึงความสำคัญ เธอจึงก้าวมา ทางจะยาวไกล
ไปนู่นนู่นนู่น
เจอขวากน้ำสักเท่าไร เธอไม่เคยยอมแพ้หรือแม้แต่ท้อใจ ฉันก็รู้ว่าเธอเหนื่อย ฉันก็รู้ว่าเธอล้าแต่ถ้าเธอหันมองกลับมามีค่ามากเท่าไร ไม่มีใครที่ทำได้เหมือนเธอ เพราะเธอไม่เหมือนใคร
ค่อยๆเดิน
ที่เธอทุ่มเททั้งใจ
พักก่อนเมื่อยไหม
ให้กับสิ่งนั้น
กลัวอะไรล่ะ
แม้เหนื่อยนักพักแค่สักวันก็หาย
เอาไปที่
แม้เหนื่อยกายผ่อนคลายสักวันก็คืนมา
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
แต่ความดีที่เธอนั้นทำไปไม่สลายไปกับวันเวลาสิ่งดีๆจะคืนย้อนมาในวันหนึ่ง
ฮะ
ทางจะยาวไกลเจอความน้ำสักเท่าไร
ครับนี่ก็บรรยากาศ
เธอไม่เคยยอมแพ้หรือแม้แต่ท้อใจ
ด้านบนวัดป่าสว่างบุญนะครับ เป็นพื้นที่
ฉันก็รู้ว่าเธอเหนื่อย
เอาไว้สักการะ ของผู้มา
ฉันก็รู้ว่าเธอล้าแต่ถ้าเธอหันมองกลับมามีค่ามากเท่าไร
ทำบุญ วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะครับ ก็วันนี้โบสถ์โบสถ์ไม่เปิด
ไม่มีใครที่ทำได้เหมือนเธอเพราะเธอไม่เหมือนใคร
พาทีมงานมาไหว้พระ
ที่เธอทุ่มเททั้งใจให้กับสิ่งนั้น เธอเหนื่อย ฉันก็รู้ว่าเธอล้าแต่ถ้าเธอหันมองกลับมา
ลูก เก็บสู้เก็บใส่เก็บใส่เอาไปวางพัดลมเป่าเหรอวางลงเก็บใส่
ไม่มีใครที่ทำได้เหมือนเธอเพราะเธอไม่เหมือนใคร
เก็บสวยๆ
ที่เธอทุ่มเททั้งใจให้กับสิ่งนั้น
ไป
แม้เหนื่อยนักพักแค่สักวันก็หาย แม้เหนื่อยกาย ลายสักวันก็คืนมา แต่ความดีที่เธอนั้นทำไปไม่สลายไปกับวันเวลาสิ่งดีๆจะคืนย้อนมาในวันหนึ่ง แต่ความดีที่เธอนั้นทำไปไม่สลายไปกับวันเวลา สิ่งดีๆจะคืนย้อนมาในวันหนึ่ง สิ่งดีๆจะคืนย้อนมา ในวันหนึ่ง เส้นทางนี้ที่เธอตัดสินใจเดินก้าวมา อาจไม่สวยงามดังสายตาที่ใครมองเห็น อาจไม่รู้ราเหมือนที่ใครอยากจะให้เป็น แต่เธอเห็นถึงความสำคัญเธอจึงก้าวมา ทางจะยาวไกลเจอขวากน้ำสักเท่าไร เธอไม่เคยยอมแพ้หรือแม้แต่ท้อใจ ฉันก็รู้ว่าเธอเหนื่อย ฉันก็รู้ว่าเธอล้าแต่ถ้าเธอหันมองกลับมามีค่ามากเท่าไร ไม่มีใครที่ทำได้เหมือนเธอเพราะเธอไม่เหมือนใคร ที่เธอทุ่มเททั้งใจให้กับสิ่งนั้น แม้เหนื่อยนักพักแค่สักวันก็หาย
อืม
แม้เหนื่อยกายผ่อนคลายสักวันก็คืนมา
เฮียส่งไม่ยอมขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะดิน้าว่าอยู่เหนื่อยสิ
แต่ความดีที่เธอนั้นทำ
แล้วจะไปกับใครอ่ะ
ไม่ใช่ได้อยากไปเหรอ
ไปไม่สลายไปกับ
น้าก็ไม่ไปนะ
วันเวลาสิ่ง
ฉันอยากไปฉันฉัน
ไปที่ขึ้นไปดินะรอไป
ดีๆจะคืนย้อน
ฉันอยากขึ้นไปดู
ไปถ่ายรูปมาไป
มาในวันหนึ่ง
ก็อุ้มน้าอุ้มไปเปล่าไม่รู้
ทางจะยาวไกลเจอความน้ำสักเท่าไร